ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการครับจำแนกพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ จากข้อมูล sentinel วัน นะครับ ด้วยวิธีการ Random Forest นะครับ พื้นที่ศึกษาก็จะเป็นตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ครับสำหรับข้อมูลที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลดาวเทียมนะครับ ของ sentinel วัน นะครับ แล้วก็ข้อมูลขอบเขตนะครับ พื้นที่ศึกษานะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ Snap นะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับที่พัฒนาเพื่อการใช้งานกับข้อมูลของดาวเทียม Sentinel นะครับ มันจะเป็น sentinel วัน sentinel ทู หรือว่า sentinel ทรี ก็ตามนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ก็คืออีกตัวนึงก็คือ ArcGIS นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์นะครับ Google Earth Pro นะครับ ก็จะไว้ใช้ในการสร้าง Training Area นะครับครับสำหรับพื้นที่ศึกษานะครับ ก็จะเป็นตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ครับสำหรับประเภทนะครับ การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ ที่ผมจะทำการจำแนกในครั้งนี้ครับ ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวแล้วก็ยางพารานะครับ แก้วมังกรแล้วก็มะขาม แล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็ป่านะครับ ที่ผมจะทำการจำแนกในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน เจ็ด ประเภทนะครับโอเค การดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ผมใช้นะครับ ก็จะนะครับเป็น Product Type นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ครับ Level หนึ่งนะครับ จี อาร์ ดี นะครับสำหรับ จี อาร์ ดี ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มาพร้อมกับจุด Ground Control Point นะครับทำให้ภาพนะครับมีการปรับแก้นะครับ มีจุด Ground Control Point แล้วก็มีค่าพิกัดนะครับ แล้วก็ Polarize นะครับ ก็จะใช้แบบ วี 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 บวก วี เอช นะครับ แล้วก็โหมดนะครับ ก็จะใช้เป็นโหมด ไอ ดับเบิลยู นะครับ สำหรับโหมด ไอ ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเป็นโหมดหลักนะครับสำหรับดาวเทียม Sentinel วัน นะครับ ที่ใช้เวลาใช้บันทึกเวลาผ่านพื้นดินนะครับ ก็จะให้ความละเอียดของพิกเซลนะครับ อยู่ที่ห้าคูณยี่สิบ เมตรนะครับ พื้นที่ต่อ หนึ่ง เฟรมนะครับ เป็นพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมใช้ในครั้งนี้ครับ ก็จะเป็นข้อมูล สี่ นะครับ ช่วงเวลาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ นั้นก็สำหรับขั้นตอนนะครับ ก็จะเป็นการเตรียมข้อมูลก่อนการประมวลผลนะครับ ก็จะเป็นการ subset การ multi looking แล้วก็การ terrain correction นะครับ แล้วก็การ quantization นะครับสำหรับการ subset นะครับ ก็จะเป็นการตัดนะครับ ข้อมูลที่มันใหญ่ๆหนักๆนะครับ ของดาวเทียม Sentinel วัน ให้เหลือแค่ขอบเขตพื้นที่ศึกษาของเรานะครับ เพื่อเป็นการง่ายขึ้นในการประมวลผลนะครับ แล้วก็ multi looking นะครับ ก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ของ power across นะครับ แล้วก็ terrain correction นะครับ ก็จะเป็นการปรับแก้ความคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็ quantization นะครับ ก็จะเป็นการสร้างแบรนด์ขึ้นมาครับ เพื่อใช้ในการจำแนกนะครับโอเค แล้วก็ไปที่โปรแกรม Snap นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันเจ็ด นะครับ เปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ มันก็จะถามว่ามันมีอะไรให้อัปเดตนะครับ เช็ค plugin อัปเดตนะครับ แล้วก็ตอบ no นะครับ จากนั้นเราก็ไป Open Product นะครับ ข้อมูล Original ที่เราดาวน์โหลดมานะครับก็ทำการเปิดเข้ามานะครับ ก็ใช้เครื่องมือ Open Product นะครับ แล้วก็ทำการ add ภาพเข้ามาครับ add ข้อมูลเข้ามานะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ subset นะครับ ในการ subset นะครับ ผมก็จะใช้ขอบเขตของพื้นที่ศึกษานะครับ เข้ามาช่วยในการ subset นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Product นะครับ แล้วก็ไปที่ Band นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลครับ เป็น Amplitude วี เอส กับ Amplitude วี วี นะครับ แล้วก็ไปคลิกให้มัน Active นะครับสำหรับ Product แรก เราก็จะทำการครับ Import นำเข้านะครับ ข้อมูลขอบเขตพื้นที่ศึกษาของเรานะครับ เข้ามาช่วยในการ subset นะครับนั้นก็ไปคลิก ดับเบิลคลิกที่ข้อมูล amplitude นะครับ ที่ band ใดก็ได้ครับเพื่อช่วยในการ subset ของเรานะครับก็จะใช้การดึงข้อมูลขึ้นมาแสดงนะครับ โอเค ผมก็เปิดข้อมูลขึ้นมาได้แล้วนะครับ ข้อมูลหนึ่งเฟรมนะครับ ก็จะเป็นเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นข้อมูลขอบเขตพื้นที่ศึกษานะครับ ที่เราทำการ add เข้ามานะครับ นั้นผมก็ไปใช้เครื่องมือ pan นะครับ panning นะครับ หรือว่าจะใส่ใช้กับ scroll เมาส์นะครับ กดค้างที่ scroll เมาส์เพื่อเลื่อนได้นะครับ หรือว่าจะใช้ panning นะครับ ในการเลื่อนนะครับ จากนั้นนะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าต่างแสดงผลนะครับ ผมก็จะใช้กรอบหน้าต่างแสดงผลนะครับ เป็นกรอบที่จะช่วยให้ผม subset นะครับ ผมก็เลื่อนนะครับ ให้มันพอดีกับขอบเขตพื้นที่ศึกษานะครับ จากนั้นผมก็ ไปที่ raster นะครับ แล้วก็ subset นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าพิกเซลที่เรา subset นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ทำการขยับหน้าจอ preview ตรงนี้นะครับ มันก็จะ เริ่มที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จนถึงพิกเซลสุดท้ายนะครับ ที่มุมนี้นะครับ ทีนี้เราใช้หน้าจอแสดงผลนะครับ ในการกำหนดขอบเขตให้นะครับ มันก็จะเป็นพิกเซลนะครับ ตามขอบเขตที่เรากำหนดไว้นะครับ ทีนี้เราก็จดค่าตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อใช้ในการ subset ข้อมูลอีก สาม อันที่เหลือนะครับ โอเค ทีนี้ band subset นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เราจะใช้แค่ amplitude นะครับ แล้วก็ติ๊ก intensity ออกไปนะครับ ใช้แค่ amplitude นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้มานี่ครับ subset ออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ band นะครับ เป็น amplitude ที่เราเลือกไว้นะครับ แต่มันจะยังไม่เซฟให้เรานะครับ เราต้องไปทำการ export save as ใหม่นะครับ ทีนี้เราก็ไป ทำอีก สาม ข้อมูลนะครับ ก็ไปคลิกที่ product สอง นะครับ ให้มัน active นะครับ แล้วก็ raster แล้วก็ subset นะครับ แล้วก็ใส่ค่าพิกเซลที่เราจดไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Band Subset นะครับ เลือกเอาแค่ Amplitude นะครับ นั้นก็กดโอเคนะครับ ก็ไปที่ Product ที่ สาม นะครับ Raster Subset นะครับ นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ค่าพิกเซลนะครับ
Kilo, kilo sem, kilo sem.
ก็ไปที่ Band Subset นะครับ แล้วก็ติ๊ก Intensity ออกนะครับ นั้นก็โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่อันที่สี่นะครับ คลิกให้มัน Active นะครับ แล้วก็ Raster นะครับ แล้วก็ Subset นะครับ ครับแล้วก็ใส่ค่าพิกเซลเข้าไปนะครับ ก็ band subset นะครับ คลิกเลือก amplitude นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ นี่ก็ลองเปิดดูนะครับ ก็ไปที่ Product ที่ ห้า นะครับ เป็น Product ที่ Subset ออกมานะครับ ก็ไปที่แบรนด์นะครับ ไปเช็คดูนะครับ เช็คดูแต่ละ Product นะครับ โอเค ลองเปิดดูนะครับสำหรับข้อมูล Sentinel วัน นะครับ หน้าจอที่เรายังไม่ได้ทำการปรับแก้นะครับ มันก็จะเป็นภาพเหมือนภาพสะท้อนในกระจกเงานะครับ มันจะสลับซ้ายขวานะครับ แต่ข้างบนทิศเหนือใต้บนล่างนี้จะเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ Save As นะครับ ที่เรา Subset ไว้แล้วนะครับ ไว้นะครับ เผื่อมันเกิดปัญหาเกิด Error ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่เรา Subset ไว้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลตั้งต้นที่จะทำต่อไปนะครับ ก็ไปที่ Product Subset นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Save As Save Product As นะครับ กดตอบ yes นะครับ ก็จะมีหน้าต่างสำหรับเซฟขึ้นมานะครับ ก็จัดโฟลเดอร์ให้มันสักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อด้วยก็ได้นะครับ ก็จะมีแท็บแสดงผลนะครับ ขั้นตอนในการเซฟนะครับ ก็รอทำการเซฟให้สำเร็จ ทีนี้เราก็ทำการเซฟไว้ทั้ง สี่ Product ข้อมูลทั้ง สี่ อันของเราเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ Multi Looking นะครับ